ไขปมตัวตนคลีโอพัตราจากดราม่าต้านดาราอิสราเอลรับบทผู้ครองอียิปต์หญิงนะครับบรรดารายชื่อผู้หญิงซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับของมนุษยชาติในลิสต์นั้นย่อมมีคลีโอพัตราสตรีผู้ปกครองอียิปต์รวมอยู่ด้วยจากความทรงจำในอดีตจนถึงปัจจุบันภาพจำเกี่ยวกับพระนางค่อนข้างแตกต่างหลากหลายกันออกไป มีผสมทั้งข้อเท็จจริงและก็เติมแต่งไปตามเนื้อหาของสื่อบันเทิงซึ่งมักจะหยิบยกตัวตนของคลีโอพัตรามาผลิตซ้ำอยู่บ่อยครั้งล่าสุดปรากฏข่าวรายงานนะครับถึงชื่อนักแสดงผู้ที่จะมารับบทคลีโอพัตราในภาพยนตร์เรื่องล่าสุดนะครับผลก็คือออกมาที่กาล กาโดตนะครับนักแสดงชื่อดังและก็อดีตนางงามชาวอิสราเอลข่าวนี้ก็ทำให้เกิดกระแสหลายแง่มุมตามมาแม้ว่าภาพยนตร์ที่จะเอ่ยถึงคลีโอพัตราเรื่องล่าสุดจะยังไม่ได้ทันนะครับที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการถ่ายทำแต่ดูเหมือนว่ากระแสข้อถกเถียงเกี่ยวกับตัวละครอิงประวัติศาสตร์รายนี้จะสร้างข้อถกเถียงให้ชาวโลกได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันท่ามกลางอุณหภูมิระอุเล็กน้อยแล้วประเด็นการถกเถียงครั้งนี้วนเวียนอยู่กับเชื้อชาติของนักแสดงที่จะมารับบทบาทเป็นที่ทราบกันดีว่าแกกาโดตนะครับก็คือเติบโตในครอบครัวของชาวอิสราเอลและก้าวไปถึงนางงามระดับประเทศผู้ใช้งานสื่อสังคมออนไลน์บางกลุ่มก็วิจารณ์ว่าตัวเลือกนี้เข้าข่ายฟอกขาวทางวัฒนธรรม โดยใช้นักแสดงผิวขาวเล่นเป็นบุคคลชาติพันธุ์อื่นขณะที่บางรายก็เห็นว่าบทบาทนี้ควรให้นักแสดงเชื้อชาติอาหรับหรือว่าแอฟริกันมาแสดงแทนจะเหมาะสมกว่าอย่างไรก็ตามนะครับตามข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์แล้วคลีโอพัตราเป็นผู้ปกครองที่กำเนิดในอียิปต์แต่สืบเชื้อสายมาจากผู้ปกครองจากภายนอกนั่นก็คือกลุ่มผู้ปกครองเชื้อสายกรีกจากราชวงศ์ปโตเลมีซึ่งเป็นชาวกรีกมาจากซิโดเนียนักวิชาการหรือว่านักเขียนในแวดวงประวัติศาสตร์หลายรายก็มองว่าพระนางไม่ได้เป็นชาวอียิปต์โดยแท้ ก่อนหน้ากากาโดตนะครับจะตกเป็นข่าวเป็นนักแสดงที่รับบทคลีโอพัตราและก็เป็นที่จดจำมาจนถึงปัจจุบันก่อนหน้านั้นที่แสดงไปก็คืออลิซาเบธเทเลอร์ในภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ในข้อเท็จจริงแล้วอลิซาเบธเทเลอร์ก็มีเชื้อสายกรีกเช่นเดียวกับพระนางคลีโอพัตราด้วยเจมส์ฮอลล์นะครับนักเขียนที่มีผลงานหนังสือตีพิมพ์เกี่ยวกับแอฟริกามาแล้วหลายเล่มก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เห็นว่าผู้สร้างภาพยนตร์ควรใช้นักแสดงเชื้อสายแอฟริกันขณะที่มอร์แกนนะครับเจอร์กินนักเขียนชาวอเมริกันก็แสดงความคิดเห็นว่าผู้ที่จะมารับบทคลีโอพัตราควรมีสีผิวเข้มกว่าถุงกระดาษซึ่งเขาคิดว่าจะเป็นคุณสมบัติที่สอดคล้องกับข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์มากกว่า ด้านฝั่งอิสราเอลบ้านเกิดของกากาโดนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้ในอีกด้านหนึ่งเซธเฟนแมนนะครับนักเขียนในสังกัดนะครับของอิสราเอลก็มองว่าการเมินบทบาทอิทธิพลของคนเชื้อสายยิวที่มีต่อภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลรองรับโดยเขามองว่าในยุคหนึ่งผู้คนส่วนใหญ่ในแถบตะวันออกกลางเกี่ยวข้องกับชาวยิวไม่ว่าจะในแง่รากเหง้าหรือว่าในแง่ระยะทางและความพยายามปัดคนยิวออกจากฤทธิ์นักแสดงนั้นก็เป็นเรื่องน่าหดหู่อีกเช่นกันทั้งยังสะท้อนถึงปัญหาการขาดการศึกษาค้นคว้าข้อมูลอันที่จริงแล้วพระนางคลีโอพัตรามีชีวิตอยู่ในช่วงก่อนยุคคริสเตียนด้วยซ้ำรายงานข่าวจากสำนักข่าว บี บี ซี ก็ระบุว่าพระนางถือกำเนิดขึ้นเมื่อ หกสิบเก้า ปีก่อนคริสตศักราชในยุคนี้เรียกกันว่ายุคเฮลเลนิสติกถูกนิยามว่าเป็นยุคกรีกที่ชาวกรีกไม่มีบทบาทใดๆเริ่มตั้งแต่การสิ้นพระชนม์ของอเล็กซานเดอร์มหาราชเมื่อปี สามร้อยยี่สิบสาม ก่อนคริสตกาลสิ้นสุดในปี สามสิบ นะครับก็คือปี สามสิบ ก่อนคริสตกาลไล่เลี่ยกับการสิ้นพระชนม์ของคลีโอพัตรานั่นเอง สำหรับราชวงศ์ปโตเลมีไม่ได้สืบเชื้อสายจากฟาโรห์ชาวอียิปต์โดยตรงแต่สืบเชื้อสายนะครับจากชาวมาซิโดเนียที่ผ่านชีวิตอันยากลำบากและก็ขัดสนโดยเริ่มต้นจากปโตเลมีซึ่งเป็นหนึ่งในเหล่าคนสนิทของอเล็กซานเดอร์มหาราชโดยภายหลังจากอเล็กซานเดอร์มหาราชสิ้นพระชนม์ไม่กี่เดือนเขาก็อ้างสิทธิ์เหนืออียิปต์สถาปนาตนนะครับขึ้นเป็นปโตเลมีที่หนึ่งผู้เขียนหนังสือนะครับคลีโอพัตรามหาราณีแห่งอียิปต์ก็ได้อธิบายไว้ว่าความชอบธรรมของพวกเขาในอียิปต์มาจากความเชื่อมโยงกับเหล่าฟาโรห์ที่ปั้นแต่งขึ้นสิ่งเหล่านี้สร้างความชอบธรรมให้แก่การสมรสในหมู่พี่น้องซึ่งเข้าใจกันว่าเป็นธรรมเนียมของอียิปต์ท่ามกลางเหล่าชนชั้นสูงของชาวมาซิโดเนียมีเรื่องที่เป็นแบบอย่างให้เห็นมาก่อนมากมายเกี่ยวกับการสังหารพี่น้องตนเองแต่ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานอีกทั้งในภาษากรีกไม่มีคำว่าสมสู่ในวงวานราชวงศ์ปโตเลมีมีปฏิบัติเรื่องนี้ไปจนสุดโต่งในการแต่งงานภายในครอบครัว สิบห้า ครั้งมีอย่างน้อย สิบ ครั้งที่เป็นการจับคู่ระหว่างพี่น้องท้องเดียวกันคนในราชวงศ์ปโตเลมีอีกสองคนแต่งงานกับหลานสาวหรือว่าลูกพี่ลูกน้องพวกเขาอาจทำเช่นนี้เพราะว่ามันง่ายกล่าวก็คือการแต่งงานในครอบครัวลดทั้งผู้อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์และก็ญาติโดยการสมรสที่น่ารำคาญมันกำจัดปัญหาการหาคู่สมรสที่เหมาะสมจากต่างแดนและก็ยังเสริมความแข็งแข็งแกร่งนะครับให้แก่ความเชื่อของครอบครัวไปพร้อมกับสถานะอันสูงส่งและก็มีอภิสิทธิ์ของราชวงศ์ปโตเลมีแล้วก็ยังมีการวิเคราะห์ต่อไปว่าหากบิดามารดาของคลีโอพัตราเป็นพี่น้องท้องเดียวกันแล้วพระนางจะมีพระอัยกาปู่และก็พระอัยยิกาย่าทางบิดาเป็นคนเดียวกันกับพระอัยกาก็คือตา และก็พระอัยยิกายาย ทางมารดา หากใครแต่งงานกับลุงของตนดังเช่นกรณียากของคลีโอพัตรา พ่อของคนนั้นก็จะเป็นพี่เขยด้วยนะครับ เมื่อมีพระชนมายุ สิบแปด พรรษานะครับ พระนางและก็พระอนุชาวัย สิบ พรรษา รับหน้าที่ปกครองอาณาจักรแถบลุ่มแม่น้ำไนล์ซึ่งมีอดีตอันยาวนานโดยราชวงศ์ของพระนางก็ปกครองในรูปแบบฟาโรห์มากว่า สิบ ชั่วอายุคน ในช่วงที่พระนางปกครอง อียิปต์อยู่ในอิทธิพลของโรมแล้ว จนเมื่อพระนางสิ้นพระชนม์ อียิปต์จึงตกเป็นหัวเมืองของโรมัน และไม่ได้รับเอกราชอีกจวบจนถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ ภาพลักษณ์ของพระนางได้รับอิทธิพลจากหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นโลกบันเทิงอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เชิงอุปโภคบริโภค และอีกหลายวงการ จนทำให้คนส่วนใหญ่จดจำพระนางในภาพลักษณ์อันยั่วยวน แฝงกลิ่นอายลึกลับน่าค้นหา ซึ่งอิทธิพลสำคัญที่นำมาสู่ภาพลักษณ์นี้ ส่วนหนึ่งต้องยกให้คนยุคหลัง อาทินักเขียนบทละครและก็กวีละติน ซึ่งประพันธ์ผลงานขึ้นหลังจากพระนางคลีโอพัตราสิ้นพระชนม์แล้วหลายปี แม้ว่าพระนางสิ้นพระชนม์มาแล้วหลายพันปี แต่ข้อมูลจนถึงปัจจุบัน ก็ยังยากที่จะบ่งบอกถึงรูปโฉมของพระนาง หลักฐานที่เชื่อกันว่าเป็นของแท้นั้นมีเพียงแค่ภาพเหมือนบนเหรียญที่ทำขึ้นในสมัยของพระนางโดยได้รับความเห็นชอบแล้ว